คือรอบแรกเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นเลยนะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็มีการยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเขาก็ไม่คิดว่าเราเนี่ย มีการตอบโต้เขาแรงนะครับเขาก็คิดว่าน่าจะเบาๆนะทำพอเป็นพิธีให้ประชาชนสองฝ่ายให้เห็นว่าเอ้ยทหารปกป้องพื้นแผ่นดินแล้วนะแต่ มัน พลิกกันคนละขั้วเลยฮะ ฝ่ายไทยกลับไปเล่นเขาหนักเลยแล้วก็มีการเปิดแนวรบเนี่ยตลอดทั้งแนวเลยฮะตั้งแต่จังหวัดอุบลเนี่ยลงมาถึงในพื้นที่สระแก้วเนี่ยนะครับ เล่นกันแบบเต็มอัตราเขาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะเขาคิดว่าเอาน่ะยอแยะยอแยะนะฮะพอให้ประชาชนเนี่ยปลาบปลื้มแล้ว ทหารกัมพูชาก็มีการเข้ามาปกป้องอธิปไตยทหารไทยก็มีการเข้ามาปกป้องอธิปไตย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวฮะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา นำมาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็จะเป็นการตะเตรียมกำลังกันฮะสำหรับฝ่ายไทยโดยเฉพาะกองทัพอากาศ กองทัพบกแล้วก็กองทัพเรือฮะทีนี้การตะเตรียมกำลังดังกล่าวเนี่ยท่านผู้ชมครับก็อย่าเพิ่งมีการตื่นตระหนกไปว่า มันอาจจะเกิดการปะทะนะครับมาอีกกันสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าการตระเตรียมดังกล่าวเนี่ยเรียกว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมซะมากกว่า เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อมาปกป้องประชาชนนะฮะในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ของอีสานใต้นะตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์นะฮะรวมถึงในหน่วยงาน กองทัพภาคที่2ก็คือในจังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆอีกด้านล่างนะก็คือจันทบุรีแล้วก็ตราด ก็จะมีหน่วยงานนาวิกโยธินของกองทัพเรือฮะมีการเข้ามาช่วยในการดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนนะฮะเพียงแต่ว่า ในช่วงเวลานี้ครับในช่วงเวลาเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยก็มีการประเมินฮะเรื่องของสถานการณ์ จากฝ่ายนู้นก็เพราะว่าเขามีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็เติมกำลังอย่างไม่ขาดสายนะครับเพราะฉะนั้น ฝ่ายเราเองอย่างที่บอกว่าเราเองก็ไม่ได้ประมาทในเรื่องนี้ก็เลยต้องมีการตระเตรียมมาซึ่งกำลังเหมือนกันเพื่อเตรียมความพร้อมนะฮะแต่ก็ไม่ได้ต้องการจะบอกว่า ให้ตื่นตระหนก กับเหตุการณ์ดังกล่าว คือมันเป็นการ วัดกันเลยฮะเป็นการวัดใจว่าฝั่งโน้นเนี่ยถ้าหากว่ารอบนี้นะ เขาจะมีการ เปิดฉากนะเล่นเราก่อนเนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วว่ารอบที่แล้วเนี่ยเขาก็โดนหนักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการตระเตรียมซึ่งกำลังคนเนี่ยเราก็เรียกว่า อาจจะเป็นการทำสงครามในเชิงจิตวิทยาจากฝ่ายนู้นก็ได้นะครับคือมันก็เรื่องของเขาแต่ว่าฝ่ายไทยเองเนี่ยก็ถือว่าไม่ประมาทฮะเพราะฉะนั้น การเนี้ยบอกได้เลยว่า <coughs> นี่นะฮะท่านผู้ชม นะฮะขย่ำขย่ำขย่ำครับทีนี้ในส่วนของกำลังกองทัพบกครับ เราก็ได้รับแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงว่า จะมีการดึงนะฮะดึงเอากองพลทหารราบที่ 9 ซึ่งตำแหน่งที่แท้จริงแล้วครับก็จะอยู่ในภาคตะวันตกฮะในจังหวัดกาญจนบุรีหรือที่เรียกว่า ทหารเสือดำนะฮะค่าย สุรศรีนะค่ายสุรศรีสังกัดกองพลทหารราบที่ 9 นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการกำกับดูแลครับทางด้านทิศตะวันตกก็ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะฮะในพื้นที่ด้านทางทิศตะวันตก แต่ก็จะมีการโยกกำลังฮะสับกำลังมาทางทิศตะวันออกก็คือในแถบของอีสานใต้นะครับ ถ้าหากว่า มาเนี่ยก็จะเป็นการเข้ามาเติมกำลังนะครับ ในช่วง ในแถบนี้นะครับ ทีเนี้ยท่านผู้ชมครับ การมาสำหรับ กองพลทหารราบที่ 9 เนี่ยเรียกได้ว่า จะมีการเข้ามาเติมกำลังครับทหารใหม่ๆนะครับ จะทำให้เราเนี่ยก็จะมีกำลังรบที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไอ้เขาเติม ก็เติมไปนะมันก็เรื่องของเขาแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยก็เติมกำลังรบเข้าไป เพื่อเป็นการเข้ามาปกป้องประชาชนนะดังที่กล่าวมาในข้างต้นว่าการเข้ามาดูแลเนี่ยนะครับเหมือนประหนึ่งว่า ฝ่ายโน้นเนี่ย มันอาจจะทำอะไรก็ได้นะในแง่ที่เราอาจจะไม่คาดคิด เขาอาจจะมีการลักลอบนะที่จะมากดใส่เราก่อน มันเกิดขึ้นได้ครับแต่เราก็จะมีการประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันฮะ กองทัพเนี่ยมีการประเมินวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงว่าฝ่ายนู้นเขามีการขับเคลื่อนกำลังกันอย่างไงเช่นมีการเอาขนเอารถยานเกราะเข้ามา รถถังเข้ามาปืนใหญ่เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีการประเมินถ้าหากว่ามันเกิดการสู้รบกันนะยกตัวอย่างว่ามีการขนรถถังเข้ามามากผิดปกติก็แปลว่าฝ่ายนู้นครับเขาต้องการที่จะเอารถถัง มาประจันหน้าในฝ่ายเราฝ่ายเราก็จะมีการเตรียมกำลังฮะในแนวหลังก็คือการเตรียมรถถังเหมือนกันนะครับหรือว่าเตรียม หน่วยปรส.นะครับเข้าไปยังพื้นที่เนี่ยมากขึ้น เพื่อเป็นการเข้าไป คานอำนาจกันนะฮะไปวัดกันถ้าฝ่ายนู้นเขาคิดจะเล่นนะหรืออาจจะมีการเอาขนเอาปืนใหญ่มามากในพื้นที่ยกตัวอย่างว่าตรงข้ามกับจังหวัดสุรินทร์นะ เช่นมีการขนปืนใหญ่เข้ามามากฝ่ายไทยก็เหมือนกันครับเราก็จะมีการขนปืนใหญ่มาเหมือนกันฮะแล้วก็มาตั้งตามจุดต่างๆบางทีก็ ตั้งตามพื้นที่ถนนหลวงก็มีฮะ สามารถที่จะเคลื่อนย้าย ที่ตั้งนะครับอย่างรวดเร็วก็คือว่าเอา ลั่นกระสุนเสร็จแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายฮะเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าของกระสุนปืนใหญ่ที่มาจากฝ่ายตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้น ฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็มีการเตรียมกำลังอย่าง ไม่ลดละนะครับฝ่ายไทยเองก็มีการเสริมกำลังนะครับมาจาก หน่วยอื่นๆนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากหลายหน่วยฮะแต่ก็ไม่อยากที่จะมีการเปิดเผยนะครับแต่ว่าข้อมูลตรงนี้ที่มันเปิดเผยได้ก็เพราะว่ามันเป็น กระแสข่าวนะครับออกมาแล้วแล้วก็เป็นเรื่องปกติฮะที่เราสามารถที่จะมาเติมกำลังในส่วน พื้นที่ตรงนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าสถานการณ์ณชายแดนเนี่ยมันก็จะมีการสับเปลี่ยนกำลังนะครับเพิ่มกลยุทธ์ อย่างหลากหลายนะครับแล้วก็มีการเติมกำลังเนี่ยอย่างไม่ลดละนะโดยเฉพาะที่มาจากฝ่ายโน้นจงอย่าลืมว่าเขาเนี่ย นะฮะพ่ายแพ้เราเกือบจะ เรียกว่าทุกสมรภูมิเลยฮะ11 แห่งฮะยกเว้นปราสาทตาควายนะฮะผมมีความเชื่อมั่นเลยว่า ฝ่ายไทยเนี่ยอาจจะมีการเอาคืนมาแต่ว่าวิธีการเอาคืนเราก็ยังไม่รู้ว่า จะมีการเข้าไปเอาคืนอย่างไรนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน ฝ่ายเขา อยากจะเอาคืนทั้งหมดฮะ คำว่าเอาคืนเนี่ยก็คือการเข้ามาใช้คำว่าขโมยแล้วกันคือของเก่าเนี่ยเขาก็ขโมยไป ทีนี้ใหม่เนี่ยก็อยากจะมาขโมยต่อนะครับเราเอาคืนในส่วนที่เป็นของเราแต่ว่าเขาเนี่ย1 ตารางนิ้ว ก็ไม่ยอมนะฮะตารางนิ้วเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเขาหวงแหนแผ่นดินที่เขาขโมยจากของเราไปเนี่ยคิดดูกันแล้วกัน ขนาดเป็นแผ่นดินที่แบบว่าตรงไปตรงมานะมีหลักเขตอย่างชัดเจนเนี่ยนะฮะ เราจะล้ำเข้าไปแค่ตารางเซนเดียวเนี่ยเขาไม่ยอมนะ แต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะกลืนกินเราเป็นเมตรเป็นกิโลเมตรเนี่ยเขาอยากจะได้เนี่ยคือนิสัยของพวกเขา เขาอยากจะได้กับของเรามากนะผมถึงบอกว่าถ้างวดนี้นะถ้าเขาคิดจะวัดนะก็ลองดูนะครับเราก็คิดว่า ในรอบที่2เนี่ยก็คงเหมือนเดิมนะครับ ก็คงปล่อยให้เวลาเนี่ยซัดกันไปโดยที่คุณไม่ต้องมีการยกหูโทรศัพท์เหมือนกับในรอบแรก คือรอบแรกเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นเลยนะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็มีการยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่คิดว่าเราเนี่ย มีการตอบโต้เขาแรงนะครับเขาก็คิดว่าน่าจะเบาๆนะทำพอเป็นพิธีให้ประชาชนสองฝ่ายให้เห็นว่าเอ้ยทหารปกป้องพื้นแผ่นดินแล้วนะแต่ มัน พลิกกันคนละขั้วเลยฮะ ฝ่ายไทยกลับไปเล่นเขาหนักเลยแล้วก็มีการเปิดแนวรบเนี่ยตลอดทั้งแนวเลยฮะตั้งแต่จังหวัดอุบลเนี่ยลงมาถึงในพื้นที่สระแก้วเนี่ยนะครับ เล่นกันแบบเต็มอัตราเขาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะเขาคิดว่าเอาน่ะยอแยะยอแยะนะฮะพอให้ประชาชนเนี่ยปลาบปลื้มแล้ว ทหารกัมพูชาก็มีการเข้ามาปกป้องอธิปไตยทหารไทยก็มีการเข้ามาปกป้องอธิปไตยแต่ภาพมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคือทหารไทยเนี่ยเขาเก็บ มานานแล้วครับแล้วก็รอเปิดพอเปิดได้โอ้โหท่านผู้ชมครับเหมือนปลดปล่อยอะดรีนาลีนนะฮะ ซัดกันเต็มข้อเต็มเหนียวโทรศัพท์เจ๊งฮะไม่รับสายนะครับผมเชื่อว่าเขาโทรมาแต่เราไม่รับก็ปล่อยให้เล่นไปดีที่ว่าเขาเนี่ย ไปเอาตัวกลางเข้ามาหากว่าไม่มีตัวกลางครับป่านนี้เรียบร้อยไปหมดแล้วท่านผู้ชม